สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเธอคนนี้ปรี๊ดแตกเพื่อนบ้านเดินมาพูดว่าบ้านนี้ดาราตกอับเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวดาวร้ายที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานโดดเด่นมากมายอย่างแก้มบุ๋มปรียาดาที่ช่วงนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นผลงานการแสดงของเธอผ่านจอแก้วเท่าไรแต่ก็จะได้เห็นตามโซเชียลบ่อยขึ้นเพราะล่าสุดนั้นผันตัวเป็นแม่ค้าซึ่งประเด็นการงานนั้นแก้มบุ๋มได้เปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มว่าไม่มีผลงานมาห้าปีแล้วมีแค่รับเชิญแวบๆซีรีส์เล็กๆน้อยๆตอนนี้ก็แกะหอยโชว์หอยไข่มุกไม่ใช่หอยอย่างที่พวกคุณคุณคิดหอยมุกค่ะหอยมุกมันมาจากความที่หนูชอบด้วยก็เลยมาไลฟ์ขายหอยถามว่าทำไมเข้าวงการแม่ค้าขายหอยคือเราชอบเหมือนกับว่าคนไทยชอบลุ้นชอบเรื่องเสี่ยงดวงแปลกตาอันนี้เป็นเรื่องความตื่นเต้นเปิดมุกเสร็จต่อยอดเป็นเครื่องประดับยังไงซื้อมุกขั้นตอนหนึ่งซื้อเครื่องประดับขั้นตอนหนึ่งเจ้าตัวยังเผยอีกว่าหุยข้างซอยบ้านเขาเดินมาแล้วก็บอกว่าบ้านนี้ดาราตกอับอยากจะกระโดดทุบหัวหนูอยากจะบอกว่าดูบ้านพี่ก่อนไหมทำท่าตลกใส่เขาฟาดหนูได้ทำไมหนูจะฟาดกลับไม่ได้หนูไม่รู้สึกอะไรเพราะเงินเข้ากระเป๋าหนูวันหนึ่งเขาอาจจะมาเป็นลูกค้าหนูก็ได้คนที่งอมืองอเท้าคือคนที่ไม่มีค่าแต่คนที่ทำงานหาเงินตลอดเวลาคือคนที่มีค่าการทำงานช่องทางเดียวไม่ใช่ทางรอดณวันนี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ